คุณชูวิทย์เนี่ยเป็นเด็กใครมาทำอันเนี้ยทำให้ใครต้องการอะไรนี่แหละคือธรรมชาติของคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์เป็นแบบนี้มานานแล้วลองตั้งคำถามกลับไปว่าใครจะสั่งคุณชูวิทย์ได้ใครจะห้ามคุณชูวิทย์ไม่ให้พูดได้หลายครั้งมีการโยงชื่อคุณชูวิทย์ไปยังบิ๊กดอเด็กคนหนึ่งนะคะในอดีตก็มีการโยงไปด้วย connection สายสัมพันธ์อะไรต่างๆแต่ก็มีรายงานมาว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณชูวิทย์กับบิ๊กดอเด็กก็มีระยะห่างกันเพราะบิ๊กดอเด็กก็มีสถานะของตัวเองไม่เหมือนในอดีตไปแล้วเหตุการณ์ที่ถูกถามเยอะมากอะไรเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คุณพิธาระเบิดใส่อาจารย์ปิยบุตรว่ากันว่ามาจากเหตุการณ์ที่อาจารย์ปิยบุตรโพสต์เฟซบุ๊กทิ่มแทงใจคนก้าวไกลเป็นคล้ายๆเป็นการปฏิวัติเงียบในขั้วพรรคสีส้มหรือไม่ที่จะต้องมีการปัดกวาดเช็ดถูกันครั้งใหญ่หรือไม่และจะวางสมดุลอำนาจกันอย่างไรเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการลากโยงกันไปที่ประเด็นอื่นด้วย คุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเรียกว่าคมเฉือนคมกันเลยทีเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะกับกรณีหนึ่งที่ถูกจับตาอย่างมากเรียกว่าเหยียบถ้ำเสือกันเลยทีเดียวสำหรับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ค่ะหลังจากที่ได้เปิดตำนานแฉมาตลอดช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาสะเทือนไปทั้งแผ่นดินเลยโดยเฉพาะกรณีกลุ่มทุนจีนสีเทาแต่งานนี้ไปไกลกว่าทุนจีนสีเทาแล้วนะคะลากโยงมาอีกหลายๆเรื่องที่คุณชูวิทย์ได้ชื่อว่าเป็นนักแฉในตำนานกระบวนการแฉยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและสะเทือนไปในหลายๆคนในหลายๆวงการที่ถูกพาดพิงถึงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณชูวิทย์ได้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนและไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวทำเป็นเขียนโหนดาราศาสตร์มองชะตาบ้านเมืองมองชะตาทางการเมืองอะไรต่างๆที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนักข่าวก็ตามกันไปเยอะเลยค่ะแล้วก็มีการจับตามองกันว่าคุณชูวิทย์จะได้เข้ามายื่นเรื่องร้องเรียนที่ทำเนียบรัฐบาลภายในตึกไทยคู่ฟ้าภายในตึกบัญชาการหรือไม่ก็เป็นไปตามที่คาดนะคะว่าคุณชูวิทย์ได้เดินทางเข้ามาในทำเนียบรัฐบาลโดยคุณชูวิทย์เนี่ยนะคะออกมาเปิดโปงแฉถึงกรณี4เรื่องทุจริตนะคะคุณชูวิทย์ก็ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีส้มเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทาอันนี้เรื่องเดิมที่คุณชูวิทย์ตามแฉมาโดยตลอดเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะแล้วก็ผูกโยงไปถึงพนันออนไลน์และก็เรื่องที่ดินสปก.ค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณชูวิทย์ได้ออกมาแฉยาวเลยนะคะโดยคุณชูวิทย์ก็ได้เข้ามายังทำเนียบรัฐบาลโดยมีบุคคลสำคัญที่พาเข้ามาคือดร.หิมาลัยผิวพันธ์หรือเสหินะคะผู้ประสานงานพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นคนพาเข้ามาพบกับคุณพีระพันธุ์สารีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งคุณพีระพันธุ์ก็มีหมวกอีกใบหนึ่งคือเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินั่นเองการที่คุณชูวิทย์ได้เข้ามาในพื้นที่พบกับกุนซือรวมไทยสร้างชาติได้พบกับบุคคลสำคัญของรัฐบาลไม่ใช่ครั้งแรกย้อนกลับไปเมื่อเดือนก่อนคุณชูวิทย์เคยไปตั้งโต๊ะร้องเรียนเคยไปตั้งโต๊ะพูดเกี่ยวกับประเด็นในฐานะตัวแทนประชาชนบริเวณหน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและขึ้นเวทีปราศัยเป็นครั้งแรกที่ศูนย์สิริกิติ์ครั้งนั้นคุณชูวิทย์ได้มาบริเวณด้านหน้าศูนย์สิริกิติ์แล้วก็มีการมองกันว่าจะทำอย่างไรกับคุณชูวิทย์ซึ่งในครั้งนั้นเป็นครั้งแรกๆที่คุณชูวิทย์ได้พบกับพลเอกประยุทธ์และได้ปิดห้องคุยเป็นการส่วนตัวนะคะก็ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเมื่อเดือนก่อนซึ่งคุณชูวิทย์ก็ออกมาพูดเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทาและเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ต้องจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดพลเอกประยุทธ์ก็รับเรื่องมาอะไรต่างๆจนผ่านมาข้อมูลต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นกลายเป็นว่ามีการพูดถึงกรณีว่ามีคนที่เป็นบุคคลในครอบครัวของพลเอกประยุทธ์ทางฝั่งที่เป็นหลานไปเกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทานะคะอันนี้เนี่ยก็มีการอภิปรายในสภาไปแล้วแล้วก็มีการออกมาให้ข้อมูลต่างๆของทั้งหลายๆฝ่ายไปแล้วซึ่งในเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันต่อสภาไปแล้วว่าให้ทุกอย่างเป็นกระบวนการตรวจสอบของกระบวนการยุติธรรมไปก็ให้เป็นว่ากันไปตามกฎหมายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์แล้วก็หลายๆเหตุการณ์ปรากฏการณ์เกิดขึ้นแต่ก็เป็นจุดตัดทางการเมืองสำคัญที่มีการวิเคราะห์กันว่าในตอนแรกเนี่ยมีการมองกันว่าคุณชูวิทย์ออกมาแบบนี้เนี่ยเป็นการไปทุบหม้อข้าวทางการเมืองของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือไม่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแต่พอมาเกิดเหตุการณ์ของฝั่งพลเอกประยุทธ์ว่าโดนแฉไปถึงหลานก็กลายเป็นว่าตอนนี้ก็ทำให้คุณชูวิทย์นั้นมีแสงตัวเองมากขึ้นในแง่ว่าคุณชูวิทย์แฉทุกฝ่ายจริงๆไม่ได้เลือกที่มักรักที่ชังไม่ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังว่า เป็นเด็กใครคำถามที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยมีเยอะมากว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นเด็กใครมาทำอันเนี้ยทำให้ใครต้องการอะไรซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดแต่ก็เชื่อได้ว่าคุณชูวิทย์ก็ไม่ได้เป็นเด็กใครแต่เขามีการมองกันว่านี่แหละคือธรรมชาติของคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์เป็นแบบนี้มานานแล้วลองตั้งคำถามกลับไปว่าใครจะสั่งคุณชูวิทย์ได้ใครจะห้ามคุณชูวิทย์ไม่ให้พูดได้ก็เป็นเรื่องยากสำหรับการที่จะไปสั่งคนอย่างคุณชูวิทย์หลายครั้งมีการโยงชื่อคุณชูวิทย์ไปยังบิ๊กดอเด็ก คนหนึ่งนะคะในอดีตก็มีการโยงไปด้วย connection สายสัมพันธ์อะไรต่างๆแต่ก็มีรายงานมาว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณชูวิทย์กับบิ๊กดอเด็กก็มีระยะห่างกันพอบิ๊กดอเด็กก็มีสถานะของตัวเองไม่เหมือนในอดีตไปแล้วก็ยากที่จะมาเกี่ยวข้องกับคุณชูวิทย์อันนี้เนี่ยเขาก็มีการโยงไปแบบนี้ แต่ถามว่า ธรรมชาติคุณชูวิทย์เป็นอย่างไรก็ดูจากท่าทีอุปนิสัยอะไรต่างๆของคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์เนี่ยใครจะสั่งได้บุคลิกโผงผางมีความเป็นตัวเองสูงมากอย่างนี้เนี่ยใครจะสั่งได้ใครจะเบรกได้แต่การเรียนรู้ความเป็นคุณชูวิทย์ธรรมชาติของคุณชูวิทย์เนี่ยก็ทำมาให้ ฝั่งรัฐบาลรับมือกับคุณชูวิทย์ได้สิ่งที่จะเอาชนะใจคุณชูวิทย์สิ่งที่จะทำให้คุณชูวิทย์เอาคุณชูวิทย์อยู่เนี่ยก็คือการให้เกียรติคุณชูวิทย์การฟังคุณชูวิทย์การไม่ไปเบรก แล้วก็การที่ไม่ไปทำให้คุณชูวิทย์รู้สึกว่าไม่ได้รับเกียรติเขาจึงเชิญคุณชูวิทย์เข้าไปพบพลเอกประยุทธ์เมื่อเดือนก่อนและล่าสุดที่คุณชูวิทย์ได้เข้าไปยังทำเนียบรัฐบาลเขาก็ตั้งคำถามง่ายๆว่าหากทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยปล่อยคุณชูวิทย์พูดไปริมรั้วทำเนียบพูดไปริมรั้วศูนย์ประชุมสิริกิติ์ภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงวันอังคารที่ผ่านมาคุณชูวิทย์ไปประชิดรั้วทำเนียบหากคุณชูวิทย์ยังตั้งโต๊ะแถลงข่าวอยู่บริเวณหน้าทำเนียบและพลเอกประยุทธ์จะต้องออกจากทำเนียบรัฐบาลในช่วงเย็นวันนั้นแล้วจะเกิดภาพอะไรขึ้นหากคุณชูวิทย์ไม่ยอมหรือพลเอกประยุทธ์เปลี่ยนเส้นทางรถออกจากทำเนียบไปประตูอื่นจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณชูวิทย์ทราบแน่นอนว่าไม่ได้เป็นผลดีต่อรัฐบาลเลยแล้วคุณชูวิทย์ก็มียอดคนติดตามบนโซเชียลจำนวนมากมีคนติดตามคุณชูวิทย์จำนวนมากแน่นอนว่าการแสดงออกของคุณชูวิทย์ให้คุณให้โทษกับทางฝั่งการเมืองได้ทุกฝั่งว่าจะออกมาเป็นแบบไหนกลายเป็นว่าคุณชูวิทย์ก็ออกมาในลักษณะของการชื่นชมที่รัฐบาลรับฟังแต่ก็ยืนยันว่าหลังจากที่คุยกับคุณพีระพันธุ์กว่า1ชั่วโมงนำเรื่องร้องเรียน 4-5 เรื่องไปพูดคุยกันนั้นไม่ได้โดนเป่ากระหม่อมและยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจ และยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทำเนียบรัฐบาลก่อนไปยืนท่าจังก้าที่คุณชูวิทย์ยืนอย่างนี้ค่ะท่าจังก้า บริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าซึ่งท่าจังก้านั้นหมายความว่าท่าพร้อมรบพร้อมสู้และคุณชูวิทย์ก็ประกาศว่านี่คือความสำเร็จของประชาชนอีกขั้นหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลหากถามถึงบุคคลสำคัญในการทำให้คุณชูวิทย์ผ่อนหนักเป็นเบาได้ นะคะแล้วก็เหมือนคนที่เป็นโซ่ข้อกลางให้กับคุณชูวิทย์กับทางฝั่งรัฐบาลก็คือเสหิมาลัยผิวพรรณนั่นเองหากถามสายสัมพันธ์ระหว่างเสหิมาลัยผิวพรรณกับคุณชูวิทย์ก็รู้จักกันมานานนะคะตั้งแต่สมัยเสหิมาลัยเนี่ยยังเป็นผู้กว้างขวางนะคะในสังคมโดยเฉพาะเหตุการณ์ในอดีตที่คุณชูวิทย์กับเสหิมาลัยเนี่ยก็โดนคดีด้วยกันก็คือคดีรื้อบาเบีย อันนี้หากย้อนกลับไปแล้วก็จะทราบดีอันนี้เนี่ยก็เป็นเส้นเรื่องระหว่างเสหิมาลัยกับคุณชูวิทย์ที่ต่างก็รู้จักกันมานานทำให้มีการมองถึงคุณชูวิทย์ออกว่าคุณชูวิทย์ต้องการอะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือในการพูดคุยในวันนั้นที่ตึกบัญชาการนะคะที่ตึกบัญชาการที่คุณชูวิทย์ได้เข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยแล้วทางฝั่งของคุณพีระพันธุ์เนี่ยก็ได้เตรียมข้อมูลชี้แจงคุณชูวิทย์ไว้ทุกเรื่องจึงทำให้คุณชูวิทย์มีท่าทีที่พอใจกับการชี้แจงของฝั่งรัฐบาลว่าไม่ได้นิ่งเฉยในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินสปก.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนจีนสีเทาทุนจีนสีเทานายกก็กำชับให้มีการรายงานข้อมูลตรงต่อนายกทุก15วันอะไรต่างๆต้องมีความคืบหน้าตลอดแต่เรื่องนึงที่ฝั่งรัฐบาลไม่ได้ชี้แจงและเพิ่งมาเจอหน้างานเลยว่าคุณชูวิทย์เล่นเรื่องนี้ นั่นคือรถไฟฟ้าสายสีส้มอันนี้รัฐบาลก็ขอเวลาที่จะไปหาข้อมูลมาชี้แจงในกรณีนี้ต่อไปอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นแต่ถามว่าฝั่งรัฐบาลรู้ได้ยังไงคุณชูวิทย์จะมาเรื่องอะไรอันนี้ก็ไม่ยากนะคะประชาชนอย่างเราก็รู้ได้ก็คุณชูวิทย์ก็โพสต์เฟซตลอดคุณชูวิทย์ก็จะโพสต์เฟซว่าช่วงนี้คุณชูวิทย์สนใจประเด็นอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทุจริตเรื่องไหนแล้วก็อย่างเช่นเรื่องนึงที่คุณชูวิทย์ทำตลอดก็คือคุณชูวิทย์จะแฉเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทาแฉเรื่องบุคคลว่าบุคคลใดเกี่ยวข้องกับอะไรพอคุณชูวิทย์แฉปุ๊บไม่เกินวัน2วันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะตามไปจับกุมอันนี้เนี่ยจากที่เห็นมาก็จะเป็นเช่นนี้แล้วรู้ได้ยังไงว่าคุณชูวิทย์จะมาทำเนียบคุณชูวิทย์เขาก็จะส่งสัญญาณไกลๆบนโซเชียลของเขาว่าเขาจะมาแล้วก็จะเป็นที่รู้กันในวงทางฝั่งทำเนียบรัฐบาลว่าอ้าวลูกพี่จะมาแล้วลูกพี่จะมาแล้วก็ต้องเตรียมรับมือคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์จะโพสต์เฟซตลอดถึงความเคลื่อนไหวของตัวเองว่าตัวเองกำลังจะทำอะไรในรูปแบบแบบไหนเป็นต้นแล้วคนก็ถามว่าคุณชูวิทย์เนี่ยได้รับข้อมูลมายังไงก็แน่นอนว่าตอนนี้คุณชูวิทย์เนี่ยก็น่าจะได้รับข้อมูลจากหลายๆฝ่ายส่วนต่างๆมาจำนวนมากเช่นกันคือในทางกฎหมายเนี่ยนะคะบางอย่างเนี่ยมันต้องมีผู้ร้องก่อนถึงจะไปดำเนินการได้อันนี้ก็เป็นในแง่ข้อกฎหมายก็ทำให้คุณชูวิทย์ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทั้งนักแฉแล้วก็เป็นทั้งนักรับเรื่องร้องเรียนระดับที่เรียกว่าโอ้โหระดับพระกาฬเลยทีเดียวในยุคนี้นั่นเองค่ะนี่เนี่ยก็เป็นความเคลื่อนไหวในฝั่งทำเนียบรัฐบาลระหว่างคุณชูวิทย์แล้วก็ทางฝั่งรัฐบาลที่แน่นอนว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์แฉในแต่ละเรื่องเนี่ยสะเทือนไปทั้งรัฐบาลวงเล็บพรรคร่วมนะคะอันนี้ก็สะเทือนกันไปทุกหย่อมย่าจริงๆมากันอีกที่เรื่องนึงที่เรียกว่าศึกในนะคะศึกในขั้วสีส้มนั่นก็คืออดีตพรรคอนาคตใหม่เราต้องเข้าใจก่อนว่าพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบทำให้มีการแตกไป2ส่วนก็คือฝั่งคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลฝั่งคณะก้าวหน้าคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะคุณปิยบุตรแสงกนกกุลคุณช่อพนิกาวานิชนะคะอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรวมคนที่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง10ปีไปอยู่คณะก้าวหน้าส่วนพรรคก้าวไกลก็คือสสที่ไม่ได้โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็มีการตั้งกรรมการบริหารพรรคขึ้นมาใหม่นำโดยคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะศึกครั้งนี้หนักหน่วงมากเรียกว่าสะเทือนไปทั้งพรรคก้าวไกลและขั้วอนาคตใหม่หลังจากที่ คุณพิธาระเบิดนะคะเรียกว่าเหมือนมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณพิธาระเบิดเหตุการณ์ที่ถูกถามเยอะมาก อะไร เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คุณพิธาระเบิดใส่อาจารย์ปิยบุตรว่ากันว่ามาจากเหตุการณ์ที่อาจารย์ปิยบุตรโพสต์เฟซบุ๊กทิ่มแทงใจคนก้าวไกลประเมินสถานการณ์ทางการเมืองว่าจะได้สส ในการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เกิน30ที่นั่งจากเดิมที่พรรคอนาคตใหม่ได้สสไปประมาณ 70-80 ที่นั่งครั้งนี้จะเหลือแค่30โดยอาจารย์ปิยบุตรก็ชี้ว่าพรรคไม่ได้มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาไม่ได้มีอะไรใหม่กว่าเดิมแล้วก็ยกคำวิเคราะห์ของสำนักโพลแห่งหนึ่งที่มีการออกมาวิเคราะห์ว่าพรรคก้าวไกลเปรียบเสมือนน้ำเต็มแก้วก็คือไม่ลดแล้วก็ไม่โตแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรก็จะโพสต์ Facebook ต่างๆนานาเนี่ยอยู่ตลอดถึงพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุดยืนเรื่องมาตรา 112 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำการเมืองต่างๆก็จะโพสต์อยู่ตลอดวิจารณ์พรรคก้าวไกลอย่างตรงไปตรงมาตามสไตล์นักวิชาการนิติราษฎร์แบบอาจารย์ปิยบุตรก็ทำให้เกิดแรงระส่ำมายังพรรคก้าวไกลหลายครั้งและรวมทั้งก็เป็นแรงกดดันต่อคุณทิมพิธาเองในฐานะหัวเรือใหญ่ของพรรคก้าวไกลนะคะซึ่งเขาก็ว่ากันว่าชนวนสำคัญที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายก็คือเหตุการณ์ที่อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าสสก้าวไกลจะได้แค่30เก้าอี้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า อันนี้เนี่ยผ่านมาเพียงแค่2วันก็เกิดเหตุการณ์สึนามิการฟาดฟันผ่านโลกโซเชียลระหว่างคุณทิมพิธากับอาจารย์ป๊อกปิยบุตรเริ่มจากคุณทิมพิธาก็ซัดอาจารย์ปิยบุตรว่าเป็นประเภทเหมือนมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำทำให้เสียสมาธิในการทำงานขอได้ไหมให้มาร่วมกันตามที่คุณธนาธรเคยขอให้มาช่วยกันตามที่กฎหมายอนุญาตให้ทำมาช่วยกันจะได้ทำให้ลูกพรรคเสียสมาธิโอ้โหถือว่าแรงนะคะในประโยคที่ไล่กันมาประมาณนี้ไม่นานจากนั้นอาจารย์ปิยบุตรโต้กลับคุณพิธาว่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ผมเป็นพวกจับเสือมือเปล่าโอ้โหเรียกกันว่าฟาดกันไม่ยั้งกลายเป็นว่าเกิดแรงระส่ำหลายลิตรในขั้วสีส้มว่าเป็นอย่างไรแตกคอกันแล้วหรืองานนี้หลายคนมองว่าเรื่องเนี่ยโอ้ยแซงทำไม่จริงหรอกทำเป็นว่าตีกันคณะก้าวไกลพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าตีกันแซงว่าไม่เกี่ยวกลัวเรื่องข้อกฎหมายว่าจะเป็นเรื่องการแทรกแซงพรรคเป็นละครสร้างกระแสเรียกเรตติ้งพูดตรงๆเลยจากที่เช็คมาเรื่องนี้คือเรื่องจริง ไม่มี stand-in ไม่มี fake ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์ปิยบุตรกับพรรคก้าวไกลเนี่ยมีระยะห่างออกมาอยู่เรื่อยๆที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยโพสต์ข้อเสนอต่างๆเยอะมากที่เสนอไปแต่ไม่ได้รับการตอบรับแหล่งข่าวใช้คำว่าไม่มีเสียงปลายทางตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกไม่มีจนมาถึงจุดที่อาจารย์ปิยบุตรวิเคราะห์เรื่อง30ที่นั่งที่พรรคก้าวไกลจะได้ในสสเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้แค่นี้ไม่มากกว่านี้ก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เกิดขึ้นดังนั้นเรื่องนี้คือเรื่องจริง และ ดันมาเกิดในช่วงเวลาที่ ครบรอบ3ปียุบพรรคอนาคตใหม่ด้วย ก็กลายเป็นว่าเป็นแรงกระเพื่อมทางการเมืองที่หนักหน่วงมากสำหรับขั้วสีส้มที่เกิดในเวลานี้หลายคนก็เลยมองว่าเป็นคล้ายๆเป็นการปฏิวัติเงียบในขั้วพรรคสีส้มหรือไม่ที่จะต้องมีการปัดกวาดเช็ดถูกันครั้งใหญ่หรือไม่ แล้วก็มีการแล้วจะวางสมดุลอำนาจกันอย่างไรเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการลากโยงกันไปที่ประเด็นอื่นด้วยเดี๋ยวเราจะอธิบายต่อแต่งานนี้คนที่มาเป็นโซ่ข้อกลางให้อาจารย์ปิยบุตรกับคุณพิธาก็คือคุณเอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่มาทำหน้าที่โซ่ข้อกลางเย็นวันนั้นคุณธนาธรก็ออกมาโพสต์ Facebook ว่าตอนนั้นกำลังกินข้าวอยู่กับอาจารย์ป๊อกปิยบุตรคุณต๋อมชัยธวัฒน์กอดคอกัน แล้วก็บอกว่าขอให้สนับสนุนพรรคก้าวไกลแล้วก็เพื่อสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นมอตโต้นี้ก็ถูกเผยแพร่ไปในกลุ่มขั้วอนาคตใหม่เดิมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฝั่งคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลก็จะใช้มอตโต้นี้ คนในพรรคก้าวไกลก็ได้รับความร่วมมือขอความร่วมมือมาว่าอย่าพูดเรื่องนี้ อย่าพูดเรื่องนี้อย่าให้สัมภาษณ์สื่อเรื่องนี้ก็ทำให้ทุกอย่างสยบได้เร็วขึ้นผ่านไปไม่ถึง1วันอาจารย์ปิยบุตรและคุณทิมพิธาก็มีภาพกอดคอใส่เสื้อคอกลมกอดคอเคลียร์ใจกันแล้วพูดคุยแล้วอาจารย์ปิยบุตรโพสต์ Facebook และจากนั้นทั้งคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลก็ไปทานอาหารร่วมกันมีการร้องเพลงร่วมกันเพื่อสะท้อนว่าทุกอย่างจบแล้วสยบเรียบร้อยแล้วแต่ปัญหาจบแค่นี้ไหมไม่รู้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่ออกจากพรรคก้าวไกลไปหลายคนก็ออกมาแฉถึงพรรคย้อนไปช่วง 2-3 ปีก่อนก็ออกมามีการมาพูดเรื่องภายในพรรคก้าวไกลเนี่ยมีระบบวรรณะระบบวรรณะพรรคคืออะไรการให้ความสำคัญกับบุคคลเช่นระหว่างการให้ความสำคัญกับสสที่ได้เป็นสสกับสสที่สอบตกนั้นไม่เท่ากัน ทำให้เกิดมีการพูดกันเรื่องว่าในพรรคก้าวไกลเนี่ยมีระบบวรรณะเกิดขึ้นภายในพรรค ผ่านมาวันนี้ล่าสุดคุณคริสโปรตนันคุณคริสโปรตนันก็คืออีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่อยู่ในการก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่เมื่อ 4-5 ปีก่อนคุณคริสโปรตนันเรียกว่าทิ้งบอมก่อนออกจากพรรคก้าวไกลคุณคริสโปรตนันบอกเลยว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีโปลิตบูโรอยู่คือโปลิตบูโรก็คือกลุ่มคนที่มีอำนาจนำมีอำนาจในการที่จะนำทางพรรคไปต่างๆเหนือกรรมการบริหารพรรคอันนี้เนี่ยเป็นโมเดลมาจากพวกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งแต่ละประเทศพรรคคอมมิวนิสต์เขาก็จะมีโปลิตบูโรที่มีอำนาจมากกว่ามากที่สุดในเกี่ยวกับพรรคคอมมิวนิสต์ อันนี้เนี่ยก็มีการเอาคำเนี่ยมาใช้ในพรรคการเมืองที่มีกลุ่มคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคนในพรรคทั้งมวลคุณคริสโปตนันก็พูดว่าการเลือกสสลงพื้นที่มีหลักเกณฑ์อย่างไรการนำเสนอนโยบายการเลือกนโยบายต่างๆมีแนวทางอย่างไรบ้างสมาชิกพรรคทั้งประเทศหลายหมื่นคนเนี่ยรับทราบบ้างไหมมีกระบวนการชัดเจนอย่างไรบ้างอะไรต่างๆคุณคริสโปตนันก็บอกว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากบุคคลกลุ่มเดียวกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองที่มีอำนาจในการตัดสินใจเหล่านี้นะคะแล้วคุณคริสก็บอกว่ากลายเป็นว่าพรรคนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เลือกที่รักมักที่ชังแล้วก็มีกลุ่มคนที่มีอำนาจนโยบายพรรคหลายอย่างก็มาจากเพียงห้องแอร์ที่ส่งลงมาเท่านั้นเองอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณคริสโปตนันได้พูดถึงว่าพรรคก้าวไกลกำลังเกิดปัญหาอะไรบ้างนั่นเองแต่ก็ว่ากันว่าก็เป็นความหนักใจของคุณทิมพิธาเหมือนกัน มีการพูดกันในพรรคด้วยนะคะว่าก็รู้กันอยู่ว่าคุณทิมพิธาเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นหัวหน้าพรรคเลยไม่ได้อยากเลยพรรคอื่นนี่อาจจะอยากเป็นนะคะแต่คุณทิมพิธาเนี่ยไม่ได้อยากเป็นด้วยภาระที่ต้องรับออกมาแต่เขาก็ใช้คำว่าด้วยสภาวะจำเป็นด้วยสภาวะจำเป็นจึงทำให้คุณทิมพิธาต้องมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลในวันที่พรรคอนาคตใหม่โดนยุบก็ทำให้หลายๆอย่างเนี่ยกลายเป็นว่าถึงวันที่ แผลเกิดมานานแล้วก็ถึงวันที่ฝีแตกโอเคเมื่อฝีแตกแล้วก็ต้องรักษาแผลก็ต้องรอดูพรรคก้าวไกลจากนี้ให้ดีว่าพรรคก้าวไกลจะปรับทัพปรับขบวนกลยุทธ์อย่างไรเพื่อสู้กับศึกเลือกตั้งเพราะว่าวันนี้กระแสพรรคก้าวไกลกับหากเทียบกับพรรคอนาคตใหม่ในอดีตบริบทการเมืองเปลี่ยนไปตัวละครต่างๆบุคคลสำคัญในพรรคคีย์แมนต่างๆก็เปลี่ยนกันไปพอสมควรรวมทั้งบทบาทของคณะก้าวหน้าว่าจะช่วยสนับสนุนพรรคก้าวไกลได้อย่างไรบ้างที่ไม่เกินกรอบข้อกฎหมายเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องของการครอบงำพรรคซึ่งอย่าลืมว่าที่ผ่านมาพรรคคณะก้าวหน้าเนี่ยคณะก้าวหน้าก็ทำการเมืองท้องถิ่นหลังจากที่ส่งลงท้องถิ่นต่างๆในหลายๆสนามเพื่อหวังจะปักธงจากระดับท้องถิ่นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งบทพิสูจน์ของพรรคก้าวไกลและที่สำคัญก็คือจะเป็นบทพิสูจน์ของตัวคุณทิมพิธาเองด้วยว่าคุณทิมพิธาจะได้เป็นหัวหน้าพรรคต่อไปในอนาคตอีกหรือไม่ค่ะ
SPACEBAR Podcast.